สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอลีฟท์สายมันครับพี่น้อง มาเที่ยวเขามาเที่ยวเขาอีกแล้ว มากับครอบครัวครับ น้องจอยครับ ทักทายหน่อย <laughs> พาพี่น้องมาชมวิวครับ เนี่ย เขตอันตรายครับ หน้าผาสูงนะครับ เนี่ย ดูหน้าผา วิวดีมากครับ สวยงามครับ วิวสวยมาก ตรงนั้นน่าจะเป็นน้ำโขงครับพี่น้อง เนี่ยเห็นไหม ตรงที่มือผมชี้อ่ะ ไอเป็นโค้งๆอ่ะ น่าจะเป็นน้ำโขงครับ ถ่ายวิวละ <laughs> โอ้วิวสุดยอดครับพี่น้อง เนี่ยวันนี้ก็อยู่ที่ ภูสิงห์ครับวันนี้ อยู่ที่ภูสิงห์ หรือว่า หินสามวาฬนะครับ วาฬตัวแม่ตัวลูกครับ กำลังโด่งดังในจังหวัดบึงกาฬครับพี่น้อง สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ เดี๋ยวมาสัมผัสครับ ขออนุญาตถ่ายวิว เก็บภาพสักหน่อยนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องเดิน ชมหินสามวาฬครับ มีแม่พ่อลูกนะครับ3ตัว เดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพสวยๆครับ สวยงามมากครับ
ไม่ถ้ามาแต่เช้าอ่ะเราหนาวแน่
สูงมากพี่น้อง <laughs> เอาภาพบรรยากาศครับ เอาภาพวิวสวยๆฝากพี่น้องครับ ดูครับพี่น้อง สวยงามมาก เมื่อสักครู่ ผมก็ไป หินลูกนั่นครับ สวยงาม
ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้เป็นตัวพ่อนะตัวเมียนะตัวลูก
ยังไงสวยไหม
นั่นแหละ นั่นมา โอ้ดีๆถ่ายให้
ไปเดินไป ชมวิวครับพี่น้องดูอ่ะ ตัวนี้เป็นหินสามวาฬครับ มีวาฬตัวพ่อตัวแม่แล้วก็ตัวลูกครับ แต่ว่าตัวลูกไปไม่ได้เพราะว่าเขายังไม่มี แผนว่า จะทำทางเข้านะ เนี่ยดู วิวสวยมากครับพี่น้อง วันหยุดปีใหม่ครับวันหยุดยาวครับใครสนใจมาเที่ยวที่จังหวัดบึงกาฬครับ บ้านผมเองเนี่ย นะครับสวยงามมากเนี่ย พาน้องจอยมาเที่ยวนะ ไง สวยไหม <laughs> ไปเดี๋ยว พาน้องจอยไปเก็บวิวครับ น่าจะเก็บวิวการถ่ายรูป เนี่ย เห็นไหม มันจะเป็นรูปวาฬครับ พี่น้องดู เนี่ยสวยงามมากครับโอ้ดู ยะ ใครต้องการวิวสวยๆครับ ขออนุญาตเก็บภาพครับพี่น้อง
แล้วก็มาผู้ทอดก็บ่ได้คิด ไปอยู่แต่ทางใต้นะจะพากันมาบ่ ทางใต้กันเลยงามกว่าทางเทิง